สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28Chanel นะครับครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟต้นเกมนะครับก็มาหาฟาร์มขายระเบิดเล่นนะครับก็ตอนเย็นก็ไปหานัวนะครับหายิงคนเล่นนะครับไปครับก็เดี๋ยวไปดูกันยาวๆเลยก็หายิงคนเล่นนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็หาลงต้นเกมนะครับอาจจะไม่ได้ลงเซิร์ฟเลยนะครับช่วงนี้
อย่างเอา
นำก่อนก็ตายก่อนไง
ไม่มีเขตเลยพี่
เองป้อนอาหารที่พี่ไอ้ทิกที่พี่บอกเองหรือเปล่าน้อง
ฮะ
เออมันไม่ได้มาไวไงมันไม่ได้มาควานี่มา กวางเอล
อ๋อเหรอ
อืม
เฮ้ยหน้าหนู ข้างบน ข้างบนหรือในถ้ำวะ
น่าจะในถ้ำ
ทำเลย
เหรอ ไปมาในถ้ำจริงเลย
แล้วก็เจอแจ็คพอตแบบนี้แหละพี่เนม
ล่อ <laughs> แม่งตอนแรกมีเท้าเดียว
มาพี่เนมอ่ะ พี่เก็บมา
ไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บพี่ขอโทษ
โอ้ยพี่เนมของเต็มเลยมีบัตรฟ้าด้วย
แจ๋ว มาพี่มีเทป
ทำได้
พี่เนมมาดิ นี่เอานี่ไป
Hello.
รองเท้าเหล็กพี่รองเท้าเหล็ก
เอ็มไปยิงใครวะ
เฮ้ยปีนมาดิมาตรงหนู
พี่เก็บแล้วพี่เก็บมาแล้วหนูเข้ามาได้เลย ใครวะใครเอ็งยิงใครตายวะ
พี่เนมมาช่วยหนูหน่อย
กำลังออกไปกำลังออกไป
พี่เนมมาพี่เนม
เดี๋ยวช่วยปุ๊บปิ๊กก่อน
โอ้เต็มเลย
ใช่เหรอ เดี๋ยวส่วนตายวะ
ร่วง
หนู รีบขึ้นมา
ฮะ
รีบขึ้นมาแล้วก็ไปเร็ว เก็บของแล้วรีบไปเลย หมดปะหมดปะ
อยู่นะผมยังอยู่
ไป
พวกไหนยิงเองวะน้อง
น่าจะไอพวกไอตัวเมื่อกี้แหละที่เรายิงมันแหละที่เพื่อนมัน
เออ เอาของไปเก็บก่อนงั้นอะ มีบอดี้ฟาร์มาส
กลับแล้วไงเ
เออเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนน้องเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ รอก่อนใจเย็น
ไอ้เหี้ยนี่มันมาดักบ้านเราเหรอ
ใครอะ
มีคนอยู่บ้านเราสองตัวนะพี่มันจักรยานมาจอดหน้าบ้านเราคันหนึ่งอยู่บนบ้านเราคนนึง
น่าจะใช่เหรอ
ดักบ้านใช่ไหมไม่ใช่ลูกค้าใช่ป่าวพี่ไอ้บอลนี้
เดี๋ยวดูก่อน
อ่ามันไม่ ถ้ามันไม่ซื้ออ่ะ
ไม่ซื้อแล้วล่ะเดี๋ยวผมเอาเลย
โอเคน้องพี่มาแล้วอะไร
ตรงไหนอะ
ห้องเขียว
หน้าหนูหน้าหนูหน้าหนู เฮ้ย
ของเทียบเลยโอ้ยา เก็บไว้พี่อย่าดูให้เก็บไปเก็บไปยืนดูให้
ไป ตรงนี้ป่ะฟิล์มนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
บิวอยู่นี่พี่
อันนี้ปืนเพียบเลยว่ะ เฮ้ยของเยอะอยู่ของเยอะอยู่
นี่เจ้าของบ้านมา
ใช่เหรอ
พี่มาเก็บของนะ พี่ทำบิวได้ไหมเดี๋ยวผมระเบิดบิวให้
นี่ ได้แป๊บได้แป๊บนึงครับอยู่ มันมีห้องเตาอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ้าว
ไปเลยน้อง ตายนะพวก
อ้าว พี่ไว้จะไม่ตาย
คิดว่าจะไม่ตาย
ก็ยิงมันบังแล้วไง
ไม่ฟรีมันแกล้งหนู มันแปะตรงหนูเลยอะเมื่อกี้นี้พี่เห็นอยู่
อุ้ย
อ๋อเหรอ
เออ ลูกหนึ่ง
อันนี้ก็กล่องเกิดมันนะพี่
เออรีบเก็บรีบเก็บ ยาเพียบเลย
อุ๊ย
หมดปะ
มีกระเป๋าไหม
ไป เอาอะไรอีกปะ
กล่องนี่ไอ้เอาไปหมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ มันแย่
เก็บผ้าปะ ใช่ปะ
อยู่ไหนมา
นี่ตรงพี่ มีมามีจักรยานมามีจักรยานมา
มัน เอ๊ะ เดี๋ยวเราดูเลือดผมว่า
กลับก่อนดีกว่า
หลังเข้าหลังเข้าสิ
ฟิล์มเยอะ ไอตัวนี้มีเกาะกระดูกด้วย ของพี่เต็มแล้วอะ หมดปะ
ไปหรือว่า
กระเป๋าพี่55
ไปพี่ไปปะ
ไปยัง
ตีมัน ตีมัน
นี่อยู่ตรงนี้ตัวนึง ไม่น่ามีของละตัวนี้
ไป บ้านมันอยู่ตรงนี้พี่
อืม
Follow me.
มาดีปะ
พี่ของเต็มมาตรงนี้
แป๊บนึงนะไปชาร์จระเบิดก่อน
โอเค
ไปยัง
ไป
เอ้ยหนูลืมหน้ากาก
นี่แต่หน้ากากไม่เต็มนะเต็มอยู่ที่พี่นอนมาสองอันเลย
ไม่เป็นไร มันอยู่ข้างนอกนะพี่เอง
พี่ไม่เห็น
อ๋อมาพี่เหรอ
เออมาพี่มาพี่มันก็เลย หาย ชื่อนั่นอย่างที่เลย เนี่ยมาพี่
ไปยังไง
มาพี่เวล5ธรรมดานะไม่ได้มียูนิคอร์นนะเนี่ยวิ่ง65กินเห็ดแล้ว
มันก็นั่นไง ถ้ามียูนิคอร์นก็เกือบ90เอ้ยเกือบ70ไม่ใช่เหรอ
อืม ถ้าสุดอ่ะก็เพิ่มมา เกือบ70ลองเตียงแถวนี้ไหม
ได้
ข้างหน้ามีจักรยานละ ไป
สองตัวว่ะ
ไปไหนไปไหนไปไหน จะดูเวลาแป๊บนึง 7 นาทีเลยอ่ะ
กี่นาทีเท่าไหร่
7 นาที ประมาณ 19อ่ะ ไปดูนอกปะ
สาม
ไปนัวก่อนไหม
น่า7 นาที 13
ใช่ใช่
ประมาณ
มีม้าเข้ามามีม้าเข้ามา
19
อาริเราปะเนี่ย
มา คนละพวก ม้าหนูวิ่งไวว่ะ อยู่ตรงนั้นว่ะ
อยู่หน้าบ้านเหรอ
เออ สองตัว
ลงปะมันจะลงปะ
ไม่ลงไม่น่าลง
ลงมันลงมันลงมันลง ตายตายตาย ตายตายตาย
ม้ามันอยู่ไหนวะ เรียกขึ้นม้าก่อน
มียาอยู่อะหนูเก็บเลย
ตามตูดมา มา
โอ้ยอย่างเยอะอะ พี่เสียเลือดเด้งไปแล้วนะ
รอมัน
อืม
7 นาทีได้
ไม่งั้นเดี๋ยวเราเล่นมุมสูงก็ได้
แปดเก้า หนูก็น่าจะเสียไปแล้วนะ
อืม
ตรงไหนวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ตรงพี่ตรงพี่
ตรงหนูตัวนึง รีบขึ้นมาสองตัวอยู่ตรงหนู
โอเคโอเค
ไปหาพี่ละตัวหนึ่ง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ลูกซองข้างหน้าสองตัว เอาปะ ตัวนั้นน่าจะเก็บของพี่
มามา
อืมอืม ทางพี่มีรอยเท้า น่าจะตัวเปล่าหรือไม่ก็ลูกซอง อีก2 นาทีนะ เคลียร์เปล่าเลย <coughs> เดี๋ยวพกปิ๊กเก็บก็ได้นะถ้ามีคนอ่ะ
มา
เดี๋ยวพี่ยิงให้
มามาสองตัว
ได้ได้ได้
ตรงทาง ไปตรงแอร์ตัวหนึ่ง
โอเคน่าจะไอ้ตัวเดิมไอ้ตัวนี้เพิ่งเรียกมาปะ ตรงพี่มีตัวหนึ่ง
ใช่ใช่สองตัว อยากตาย พี่เนมพี่เนม
อ่าฮะเดี๋ยว
เนี่ยอย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงนะ นี่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วยิงเลยหนูยิงเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบอกแล้ว ไหวปะ
กำลังยิงอยู่ โอ้โหไปเลยหนูไปเลยหนูไปเลย เยอะจ้า เรียบร้อย ได้ ได้ของเยอะปะ
ของหมดเลย
ไปเลยไปเลยหนูไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อน
เอ
น่าจะเก็บไม่หมดอ่ะ
ฟาร์มาสปืนนี่นั่น
บาเลตด้วยปะ
ปืน ไฟบาเลต
อืม
ของขาวลูกบ้องยิงคน
อย่าบอกนะได้ป้อม AK ด้วย
ไม่ได้
โอเค แม่กำลังซัดกันใหญ่เลย
ไปเก็บ ไปนัวนั่นก็ได้ มาลิดมันขายได้ปะ
โอ้โห ยิงให้ตาย ขายไม่ได้